บริษัท เอสทีมาจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย e.p.t.q Filler ในประเทศไทย ภายใต้คอนเซปต์ Premium Natural Trusted โดดเด่นด้านนวัตกรรมความงามและคุณภาพมาตรฐาน ได้การยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามกว่า 60 ประเทศทั่วโลก ในประเทศไทย e.p.t.q ดำเนินธุรกิจโดยมีเป้าหมายสำคัญคือ สร้างมาตรฐานใหม่ของความงามอย่างปลอดภัยและเป็นธรรมชาติ ตอบโจทย์ความมั่นใจของทั้งผู้บริโภคและคลินิกคู่ค้าอย่างครบวงจรครับ
ก็ รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้รับการตอบรับจาก ทาง คุณหมอแล้วก็คลินิกต่างๆ มากมายนะครับ รวมถึงได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ เราก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้เดินทางนะครับมา หลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถสร้างนะครับความไว้วางใจในเชิงของคุณภาพนะครับ ความปลอดภัยและการใช้งานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราคุณเจนเย่นะครับ
โอ้ยก็เป็นเกียรติมากๆค่ะดีใจมากที่ถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ e.p.t.q นะคะ ก็แสดงว่าหนูแบบเป็นตัวแทนเจนใหม่ค่ะ New Gen ค่ะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ทางบริษัทก็มีความยินดีนะฮะที่วันนี้ได้เดินทางแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากสื่อมวลชนแล้วก็ทีมแพทย์และก็คลินิกต่างๆรวมถึงคุณเจนเย่ที่รับผลิตภัณฑ์ของเราเราก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความผูกพันนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราได้สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ของเราอย่างแท้จริงโดยบุคลิกที่สะท้อนออกมาในทุกมิติจากการที่ได้รู้จักคุณเจนเย่เองและผลงานของคุณเจนเย่ในทุกมิติเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจที่ได้สะท้อนอย่างเกินคาดฮะแล้วก็เชื่อว่าแพทย์เองหรือผู้บริโภคเองก็จะเล็งเห็นในสิ่งที่เราเห็นด้วยครับขอบคุณมากครับ
แล้วทางแบรนด์เองเห็นความ เป็น เจนเย่มาแบบไหนถึงสะท้อน เลือกเจนเย่มา
ครับก็ต้องพูดว่าได้ชมผลงานนะฮะก็ผลงานของสงครามส่งด่วนนะฮะอันนี้ไม่ได้โปรโมททีวีครับนะฮะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สะท้อนถึงคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็สะท้อนของคนที่ไม่ใช่แค่มีมุมเดียวแต่มีความสามารถที่หลากหลายมีตัวตนมีความดีงามอยู่ในตัวเองนะฮะแล้วก็มีความ smart ซึ่ง ในความเป็นของ เขาเรียกคนรุ่นใหม่ในมุมของนานาชาติ global gen ทั้งพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้แล้วก็มีมุมแนวคิดในความเป็นธุรกิจมีความเป็น girl boss ซึ่งจริงๆมันเป็น inspiration ของคนในยุคนี้และก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันท้าทายกับสิ่งที่เราเรียกว่า global product global citizen ของเราซึ่งเราเล็งเห็นแล้วเรามีความภูมิใจฮะ
เจนล่ะครับความ global นี้ที่เราได้รับมอบหมายมาจากทางแบรนด์
ค่ะตอนนี้เหมือนได้มงมิสโกลบเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนได้มงเลยคือก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวหนู
เออ
ซึ่งอาจจะถ่ายทอดด้วยบทเสี่ยวหยูค่ะจริงๆบทนี้ก็ทำให้คนได้เห็นหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้คนอื่นได้เห็น ก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เห็นแล้วก็ได้มารับตั้งเป็นแบบพรีเซนเตอร์ได้ present ผลิตภัณฑ์ที่ดีขนาดนี้ให้ทุกคนได้เห็น
ชัดเจนในแบบ
ชัดเจนในแบบของเจนเย่
เออในแบบของเจนเป็นไงครับ
หมายถึงอะไรคะ
ชัดเจน
ชัดเจนออก หนูว่าเดี๋ยวนี้พอมันเป็น 2026 แล้วอะทุกคนเป็นตัวของตัวเองได้แล้ว อย่างแบบ มันทุกอย่างเปิดกว้าง แล้วก็ชัดเจนในแบบตัวเองก็คือเราอยากเป็นแบบไหนก็เป็น คนจะรักเราก็ต่อเมื่อเราเป็นตัวเองเนี่ยแหละ
ครับจุดแข็งของสินค้าเลยก็คือว่าเราเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ รวมถึงบริการของเราเองเนี่ยก็เป็นบริการที่เข้าถึงได้นะครับ แล้วก็เป็นบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราได้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับ จากการที่สินผลิตภัณฑ์เองถูกใช้นะครับ ไปมากกว่า 70 ประเทศทั่วโลก แล้วก็ ทั่วครอบคลุมทุกๆทวีป
อยาก ฝากถึง ผลิตภัณฑ์ค่ะใครอยากจะสวยเหมือนเจนเย่
ก็ถ้าใครอยากจะสวยเหมือนน้องเจนเย่นะฮะ
ค่ะ
นอกจากสิ่งที่น้องเจนเย่เป็นแล้วก็ขอให้มองในสิ่งที่น้องเจนเย่ได้เลือกนะฮะซึ่งเราก็เชื่อว่าเราเป็นบริษัทแล้วก็นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจในการที่จะสร้างผลงานเช่นที่คุณเจนเย่ได้สร้างผลงานเช่นเดียวกันที่จะอยู่คู่กับตลาดทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เจนละจ้าในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะฝากไว้ด้วย
ค่ะก็อยากจะฝาก e.p.t.q ไว้ด้วยค่ะจริงๆหนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่อง Product มากๆ แล้วก็ คือจะเลือกเป็นพรีเซนเตอร์หนูก็ต้องมั่นใจมากว่าเขามีคุณภาพที่ดี แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนได้ลองจะได้สวยเหมือนเจนเย่นะคะ